มาพบกับ I am Ekka Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคครับ 22 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้นะ จับตาครม.ให้ดีครับ วันนี้มีเคาะมาตรการโครงการคนละครึ่ง เพิ่มเงินในบัตรคนจน แล้วก็ลุ้นวันหยุดเพิ่มด้วยนะครับผมก็มาฟังกันเลยแล้วกันว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คือรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลครับ เปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีครับวันนี้ กระทรวงการคลังครับเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย พิจารณาให้มีความเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศครับใน2โครงการนะคือมีราย ละเอียดประกอบด้วยโครงการคนละครึ่งครับโดยแจกเงิน 3,000 บาทให้กับประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 10 ล้านคนเลยนะเพื่อนำไปใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าย่อยทั่วไปนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมเท่านั้นนะโดยรัฐบาลจะช่วยให้ เขาเรียกอะไรรัฐบาลจะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งของค่าราคาสินค้าและสามารถซื้อสินค้าได้ไม่เกินวันละ100 บาทนะแล้วมีวงเล็บอีก โครงการเพิ่มวงเงินซื้อของกินของใช้ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนอีก 14 ล้านคนที่ ลงทะเบียนไปแล้วนะครับผมโดยจะเพิ่มให้อีกคนละเดือนละ500 บาทเป็นคนละ700ถึง800 บาทนะครับต่อเดือนนะเป็นเวลา3 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาถึงธันวา 2563 หรือเท่ากับรวมทั้งหมดนะเพิ่มให้รวมคนละ 1,500 บาทนะครับ ในขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับเตรียมเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับพิจารณาวันหยุดยาวต่อเนื่อง พนักงานบริษัททั่วไป ชนชั้นแรงงานเอาละมีโอกาสหยุดเพิ่มนะครับโดยครม.จะพิจารณาวันหยุดยาวต่อเนื่องเหมือนที่เคยดำเนินการมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศครับโดยจะมีการเสนอให้เป็นวันหยุดในวันพฤหัสฟังให้ดีนะวันพฤหัสที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับและวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 63 เหมือนกันก็คือหยุดต่อเนื่องกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับผมนะก็เท่ากับหยุดต่อเนื่อง4วันเลยนะครับ19 ถึง 22 แต่ก็ต้องดูว่าครม.จะอนุมัติหรือเปล่านะครับผมนะแล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีการเสนอวันหยุดอีกช่วงหนึ่งในเดือนธันวาคมครับซึ่งเดือนวันจันทร์ที่ 7 ธันวาจะเป็นวันหยุดชดเชยของวัน วันพ่อแห่งชาติอยู่แล้วนะแต่นายวิษณุจะเสนอให้ไปหยุดในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาแทน เพื่อที่จะได้เป็นการหยุดต่อเนื่องกัน 4 วัน ตั้งแต่วันพฤหัสที่ 10 ธันวาจนถึงอาทิตย์ที่ 13 ธันวานะครับผมเพื่อให้ประชาชนได้มีวันหยุดต่อเนื่อง แล้วก็ออกมาท่องเที่ยวเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกแนวทางหนึ่งนะครับ